การจากประชาชนนะครับ เนื่องด้วยประชาชนทั้งหมดนี้ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ดำเนินคดีกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินที่ตั้งขึ้นโดยอาศัยอำนาจตาม รัฐธรรมนูญของพลเอกสนธิ ปี 2550 ข้อหา แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน
รองเท้าอยู่หน้าเลย
โดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำตามนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 145 ปลอมและใช้เอกสารปลอมมาตรา 264 268 และ ความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏ
โดยแบ่งงานกันทำ
เมื่อวันที่ 24 ซึ่งตั้งขึ้นโดยของพลเอกสนธินะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้ที่ตั้งขึ้นโดยพลเอกสนธิ คือศาลคือรัฐธรรมนูญและคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ ชุดปัจจุบันนี้ซึ่งมี 9 คน โดยนายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญจึงมิใช่ศาลรัฐธรรมนูญของปวงชนชาวไทย ไม่เป็นศาลที่มีอำนาจตุลาการนี่สำคัญนะครับอันเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทยแต่เป็นศาลที่มีนะครับพลเอกสนธิกำหนดขึ้นเอง กำหนดสภาพบังคับเองจึงไม่มีอำนาจพิจารณาคดีพิพากษาคดีใดๆไม่มีผลบังคับเหมือนกฎหมายที่บัญญัติโดยรัฐสภามาลัยลักษณ์ทองชัยนะนายชาญชัยยะ และประชาชนทั้งหมดนี้ ได้กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับตุลาการ 9 คนที่มีนะครับ นายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้แจ้งความที่สถานีตำรวจคูคตเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อให้ดำเนินคดีจับกุมตามกฎหมายอาญาแผ่นดินนะผู้ร่วมแถลงการประชาชนผู้รักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องทั้งประเทศ และสถานีวิทยุประชาชน FM 104.10 เมกะเฮิรตซ์ สถานีผู้กล้าประชาธิปไตย 90.25
แล้ววันนี้ทางสถานีได้เดินทางไปที่ไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะไปเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะตรงถนนแจ้งวัฒนะ
เพื่อครับ
เพื่อนะครับเอาผ้าดำไปผูก
ครับ
และพวงหลีด ร่วมด้วยโลงศพ
ครับ
ที่ชื่อนะครับ ตุลาการศาล9คนนี้เพื่อนะครับขับไล่ออกจากศาลนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของประชาชนที่มาจากเงินภาษีของประชาชนเพราะคนพวกนี้คือพวกคนเถื่อน จะอยู่บนที่นั่งของประชาชนไม่ได้
ครับ
นะเราร่วมขับไล่ครับ
ครับ
ครับผม พวกเราสู้ไหม ออกไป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 
เต็มสมัครเลยน้องสมัครไปเลยนะ